ก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มีเรื่องปรึกษา เอฟ ซี ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เลือกตั้งเดือนหน้าครับ ว่าจะลงสมัคร ว่าจะลงสมัครอบต.ครับ มา มาชวนป๋าเหลาไปครับ ไปลงอบต.ครับ ป๋าเหลาเป็นผู้ช่วยเก่าครับ ชวนลุงเหลาไปสมัครอบต.ครับ ปีนี้เหลือคนเดียวครับ ให้หมู่บ้านละคน ไปบ่ลุง
เดี๋ยว
ไปบ่ ข้อยออกค่าสมัครให้
ฮะ
ข้อยออกค่าสมัครให้
เฮ็ดหยัง
สมัครอบต.แล้วเนาะ
โอ้
พ่อใหญ่เทพมาหาแล้ว <laughs> พ่อใหญ่เทพมาข้อยไปอั่นเฮ็ดใบรับรองแพทย์
เอาเลยบ่
จะว่างบ่นี่
บ้าง
ว่างบ่เดี๋ยวสิออกให้เลยค่าสมัครนี่ ลงหลายเด้บ้านเฮานี่
อืม
ฮะ เอาพ่อใหญ่เพ็งก็สิลงเนาะ พ่อใหญ่เทพว่าคันหมู่เฮาลงเพิ่นสิบ่ลง
อืม อืมไป
เพิ่นสิให้ลุงเหลาเป็นนายกลงนายกไปเลยครับสิให้ผมเป็นรองครับ ผมบ่เอาครับ ผมสิเป็นนายกเอง ผมสิให้ป๋าเหลาเป็นเลขาพอบ่ให้เป็นรองดอก <laughs> โอเคบ่ลูกผู้ใหญ่
ฮะ
สิสนับสนุนผู้ใดนี่ ฮะ
ผู้ใดเลี้ยงดีไปอย่างเดียว
เอ้ย เขาบ่ขายเสียงเว้ย เขาบ่ซื้อเสียง รุ่นนี้บ่มีการซื้อเสียง
บ่เลี้ยงดีเลี้ยงดี
อืม
ไปเลี้ยงเราดีไปพุ่นนั่นแหละ
บ่บ่ได้บ่ได้ นี่ครับ ตัวอย่างลูกผู้ใหญ่ครับ มันเว้าเลยครับไผเลี้ยงเหล้าดีมันเลือกครับ นี่ครับ มึงเฮ็ดดุแม่นบ่นี่ ฮะ
บ่บ่บ่
เฮ็ดดุบ่ อย่าลวง สิมาคุมกันไปเฮ็ดออกใบรับรองแพทย์ว่าซั่นว่าสิไปคนสุดท้ายว่ะ พู้นเต็มหน้าบ้านพ่อใหญ่เพ็งอยู่
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
โยม เห็นขวดน้ำมันสีดำหน่อยๆบ่ นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวว่า
นั่นอยู่คาน
คนละพันพู้นเว้ย ว้า สองคนก็สองพันเด้ลุง ใบรับรองแพทย์อีก
ฮะ
เราต้องไปถ่ายรูปอีกเดะนี่
คีบล็อกคีบล็อกอยู่นั่นบ่เหรอ
นี่คิมหรอก นี่ก็ที่จากอยู่มันไม่ไงอยู่ อ่ะเขาเขาสมัครเมื่อใดนี่
มื้ออื่น โอ๊ะ วันจันทร์แหม มื้อใดแม่น
เขาเขาหยุดเมื่อใด
เขาว่าถึงวันที่เท่าใดแม่น
วันที่ห้าบ่
เออ
บ่บ่แม่น
วันที่หยัง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
มื้อนี้วันที่สิบแล้วบ่ สิบรึเก้าวะ โยม
เขาว่าฮอดวันที่สิบห้าบ่
อืม ได้ยินท้ายว่าลงท้ายห้าห้านี่แหละ ข้อยว่าข้อยสิไปมื้อสุดท้าย ข้อยสิเบิ่งก่อนผู้ใดสิสมัคร สมัครแท้แหละ บ่ได้เงินดอก
โยม มึงแข็งแรงอยู่
เออ คือบ่เบียร์
เอาบ่มันปิดกาบ่ได้แต่แข็งบ่แข็งแล้ว
เดี๋ยวถามเสี่ยเบียร์ก่อนครับว่าสนับสนุนไหมครับ ผมมันสายลวงนะครับ ปุ่นท่อน้ำเชื่อมเองเลย ป๋าเบียร์เรา มาตรฐานครับ เฮ้ยสิซอยเท่าใดนี่เบียร์ซอยเท่าใด
เอาหยัง
เอาสิลงอบต
ผมไปซอยหัวผู้ใดดอกผู้หนึงที่ลงนายก หนึ่งที่ลงนายกคนหนึ่งลงอบต
เอากูบ่สนับสนุนมึงเด้คันมึงลงนายกนี่
เออจุ้ย
อัน ซี วี ก็โอ้ยอบตเงินเดือนหกพันกว่า ซี วี
โอ้จำก่อนอย่างนี้
บ่แม่นน้อยๆครับ ซี วี ตั้งสองร้อยห้าสิบคนครับบ่มีประโยชน์บัดมาตัดตัดอบตหมู่บ้านละคน
ไปเทียบเขาขึ้นทำ
บ้านเราลงห้าคนพู้นน่ะ
อบตนะ
เออ
ผู้ใดไง
ฮะก็กูสิลงกับลุงเหลาแล้วก็พ่อใหญ่เพ็งไผอีกวะพ่อใหญ่เทพอบตเก่าเขาสิลงมื้อนี้กูสิล้มล้มพี่ชายกูนะฮะ
ใช่ ก็ดีเด้
<laughs> ป่าเรานี่ได้เครดิตครับเป็นผู้ช่วยเก่าครับ
ก็บ่ต่อติดดิ
ฮะ
บ่ต่อติดเลย
จังหวะตอนเจ้าเป็นผู้ช่วยได้จักบาทนึงเงินเดือน
ห่วย มันตัวเรื่อง
เกือบเกือบเกือบคัดชู้หอดบ่เก่าพี่น้องเอ้ยป่าเราเป็นบ่ไปประชุมจักเที่ยมีแต่ไปตัดยูคาอีพอข้อสปริงครับ
ได้ไหม
ผู้ช่วยเงินเดือนห้าพันแต่ว่าใส่เบิดเดือนละแปดพัน
อืมไม่มีดอกนี่ผู้ช่วยรวยทุกคนเพิ่นว่าสิเลียนสิเลียนหือรถจนแล้วไปแล้วครับเฮ้ยบ่แม่นฮอดห้าแสนแล้วบ่นี่บ่แม่นสิฮอดห้าแสนแล้วบ่นี่ฮะ
ยัง
บ่ทันฮอดแม่นบ่
เขาให้กำไรแกก็ยังเบาเด่นนี่
ฮะ
เขาให้กำไรแกเราก็ยังเบาเด่นนี่
คือว่าอู้ไปนั่งขายเลขเบิ่ง YouTube มันม่วนแล้วโฮมมีเฒ่าแก่ลอตเตอรี่แหมบ่มักหาเงินเดือนละแสนกับเมียบ่เอาครับสิมาเล่นขี้ตมเอาเงินเงิดเงิดอย่างแห้งเลยนี่
เอ้าโอ้ละมันเจ้าหน้ามึง
บ่ธรรมดาครับ
อยากเงยอยากเงย
เนี่ยมันง่ายกว่าไปเฮ็ดเว้ย ไปไต่แต่แต่แป๊บแป๊บแป๊บอยู่หั่นเอามึงซื้อมาหยังแป๊บเออนี่นะแต่มันย้อน
จะเสร็จแล้วครับโอ้สายพานเขาบ่ได้เปลี่ยนบ่เสร็จเลยตัวนี้ คันป๋าเหลาครับ จะเปลี่ยนลูกดาวใหม่ครับ อันนี้เกลียวดัน ทำมาจากวัยรุ่นสร้างตัวครับ บ้านวัยรุ่นสร้างตัว
กูเลยกูจะได้แต่นี่ข้อแล้วยัง
คล่องคล่องครับ รื้อลงใหม่วะลุง
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
มันอันนี้
แบบนั้นแหละแต่แกมันหอยจะตื้อยำถือเขามันจะขึ้นนี่ล่ะ
ฮะ เด้
หรือว่าอย่ามันตกตึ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 ก
ก็
อ่าโน่เลย
เอ้ยมันมาสู่ตัวนี้ ตัวนี้ของเจ้ามันเพอร์เฟกต์กว่าเห็นบ่ เออว่ะ
ได้ไหม
เกลใส่ลูกยางกันกระแทกอีก ไอเดียดีดีว่ะ เบิ่งอ่ะ นี่ครับ ลูกยางนี่ตัวละสี่สิบบาท ยางกันกระแทก อันนี้เกาะลงล่างเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนัก เวลานั่นก็บ่ดังแล้วนี่บ่ดังตังๆมีแต่ตุบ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 
โอ้โหเดี๋ยวพี่ก็
ไอเดียบ่ธรรมดาครับ นี่แหละข้อสปริงครับ
จับมือตีเอาเอาดิ
แบบใหม่ก็สิเป็นแบบโช้คอัพสปริงบ่สู้ดึงลงครับ ผมว่าแบบดึงลงดีกว่า
เฮ็ดทำดีแล้วผากมันบอกไปทั่วเลย
อืม
เขาตายเก็บมาฟรีเพื่อ
เอ้า มันยกได้บ่สูงบ่
เอาบ้า ฮะ
มันยกได้บ่สูงบ่ คือได้ขยับใหม่
บอกมันสั่นกูก็
เปลี่ยนใหม่บ่
ยังไง
ลักก็บอกข่อยเลย
เอ๊ะ
อยู่รถไถอยู่เลย
นี่นะ
<laughs>
มาเร็วดีดูมาเร็ว
อืม
โอ
สาวเนี่ย
้
ดีนะ
หักบ่โฮมหักยัง
ดีนะมึง
หักคากระบอกยัง
เดี๋ยวจะหน่อยมึงกูกระดิบแล้วใส่ข้อแล้วนี่มึง
นี่ นี่ ขายรถให้ลูกค้าแล้วย่ำอีกย่ำอีกครับ ย่ำกระบอกข้อเขาอีกครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา
ขายแล้วคุณลูกค้ามันยังต้องมาขายนี่เขามาซื้อเหรอ
เออ
เออ
ใครกำไรแสนหนึ่งบ่เอา
ใจบ่อืม
หายากเด้อเงินแสนนี่
มาซื้อกับกูนี่ยังเร็ว
อืม เอาพบพ้อกันครับสบายดีเนาะ